มาต่อกันที่ความคืบหน้านะครับของการจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาไทยครับล่าสุดเนี่ยทางกระทรวงการคลังครับก็ออกมายอมรับนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยอาจจะจ่ายเงินล่าช้าไปมากกว่ากำหนดการที่ตั้งไว้เพราะเนื่องจากว่าทางท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยบอกให้เข้มงวดในเรื่องของการตรวจสอบว่าไม่ให้มีชาวนาปลอมมาสวมสิทธิ์ครับ ทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับคุณสมหมายภาษีก็บอกครับว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ครับทางธกส.จะสามารถทยอยจ่ายเงินให้กับชาวนาได้ 75% ของวงเงินทั้งหมดและเชื่อว่าจะครบตามจำนวนภายในกลางเดือนธันวาคมครับปัจจุบันเนี่ยจ่ายเงินไปแล้วกว่า 10% ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ต่ำกว่าเป้าหมายครับที่ตั้งไว้ 30% ของวงเงินทั้งหมดครับซึ่งรัฐมนตรีสมหมายก็บอกนะครับว่าการช่วยเหลือการจ่ายเงินเนี่ยให้กับชาวนาไร่ละ 1,000 บาทครัวเรือนละไม่เกิน 15,000 บาทนะครับมีความล่าช้ากว่าที่คาดการไว้เนื่องจากนายกรัฐมนตรีมีความเป็นห่วงเรื่องการสวมสิทธิ์และการทุจริตในกระบวนการการจ่ายเงินจึงได้สั่งการครับให้เพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสอบทะเบียนชาวนาให้มากขึ้นโดยให้ลงรายละเอียดทั้งในระดับตำบลและก็อำเภอแล้วก็ทำให้กระบวนการทำงานเนี่ยมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นครับซึ่งรัฐมนตรีคลังเนี่ยก็พูดต่อนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยรัฐบาลก็ยังเดินหน้าในการช่วยเหลือชาวนาโดยระหว่างนี้ได้มีการพูดคุยหารือกับทางกระทรวงมหาดไทยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในการดึงระบบ IT ครับเข้ามาบันทึกข้อมูลเรื่องพื้นที่การปลูกพืชชนิดของพืชด้วยซึ่งข้อมูลนี้นะครับก็จะมีการดึงเข้ามาใช้กับการผลักดันมาตรการภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่คาดว่าจะสามารถเสนอให้กับครม.พิจารณาได้ในช่วงเดือนธันวาคมนี้ครับซึ่งภาษีของที่ดินและก็สิ่งปลูกสร้างเนี่ยถือเป็นภาษีลำดับที่ 2 ที่รัฐบาลชุดปัจจุบันกำลังดำเนินการอยู่ครับ